สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิดีโอสื่อการสอนรายวิชาฟิสิกส์นะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องคลื่นค่ะ คำนิยามของคลื่นนะคะ ง่ายๆสั้นๆค่ะ คือการส่งต่อของพลังงาน แบ่งออกเป็นการแบ่งประเภทของคลื่นนะคะ แบบที่หนึ่งคือการแบ่งโดยใช้ตัวกลางค่ะ การแบ่งตัวกลางนะคะ แบ่งออกเป็นที่ใช้ในการเคลื่อนที่ก็จะมีคลื่นกลนะคะ คลื่นกล คลื่นกลค่ะ และคลื่นเสียง แบ่งโดยแบ่งโดยใช้ตัวกลางในการที่เคลื่อนที่คือคลื่นกลและคลื่นเสียงนะคะ ส่วนที่สองคือไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ ได้แก่ คลื่นแสงและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ของเรา เราแบ่งเรียง แบ่งเรียงจากพลังงานน้อยไปจากพลังงานมากนะคะ เราจะแบ่งอธิบายเพิ่มเติมเพื่อเป็นความรู้มาใช้ในการสอบสำคัญหรือเปล่า พลังงานมาก เรียงไปหาพลังงานน้อยรังสีแรกพลังงานมากๆก็ต้องเป็นแกมมา ต่อมาก็จะเป็นรังสี X ยู วี นะคะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะมีแกมมา X ยู วี แสงธรรมดาที่เรามองเห็นทั่วไป ไอ อาร์ อินฟราเรด ไมโครเวฟค่ะ ไมโครเวฟก็คือ เราขอย่อนะคะ เอ็ม ซี ค่ะ ไมโครเวฟ แล้วก็สุดท้ายคลื่นวิทยุค่ะ ประโยชน์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ประโยชน์ ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอันแรกเลยนะคะ หนึ่ง แกมมาค่ะ ใช้ถนอมอาหารฆ่าเชื้อโรค ในเครื่องมือการแพทย์รักษามะเร็ง อันที่สองคือเอ็กซเรย์ค่ะ ถูกคิดนิดหน่อยก็ ไม่เป็นไร ใช้เอ็กซเรย์กระดูกดูส่วนไหนหักไม่หักนะคะ ถ้าโดนมากๆจะทำให้เป็นหมันได้ค่ะ อันต่อมาก็คือ ยู วี ใช้ฆ่าเชื้อโรคในน้ำนะคะ โดนมากๆจะทำให้เป็นมะเร็งค่ะ แสงที่ใช้ในการมองเห็นก็จะมี เจ็ดสีนะคะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ต่อมาค่ะ คลื่น ไอ อาร์ อินฟราเรดของเรา เป็นคลื่นความร้อนใช้ตรวจจับความร้อน โดนมากๆก็ไม่รู้จะเป็นไรหรือเปล่า ไม่เป็นนะคะ ต่อมาคือ คลื่นไมโครเวฟเราไม่ได้เขียนเริ่มเขียน ไมโครเวฟมีประโยชน์ก็คือใช้เวฟอาหารนั่นแหละค่ะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ไมโครเวฟ คลื่นอันสุดท้ายก็คือคลื่นวิทยุจะแบ่งเป็น เอฟ เอ็ม กับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เป็นคลื่นที่ส่งทางภาคพื้นดิน เขาจะเรียกว่า คลื่นดินนะคะ คลื่นดิน เขาเรียกว่าคลื่นดิน ส่วน เอ เอ็ม จะเป็นคลื่นที่เราส่งทางอากาศ เรียกว่าคลื่นฟ้าค่ะ เวลาหวยรัฐบาลออก เขาก็จะใช้ทางวิทยุนะคะ เขาจะใช้ คลื่น เอ เอ็ม นี่แหละค่ะ ประกาศทางวิทยุ การแบ่ง ประเภทของคลื่น แบบอย่างที่สองนะคะ ก็คือการแบ่ง แบบการเคลื่อนที่ของตัวกลางนะคะ อย่างแรกก็คือตามขวาง พลังงาน ของคลื่นเนี่ยจะขนานกับอนุภาค กับ อนุภาคค่ะ พลังงานจะขนานกับอนุภาค ส่วนตามขวางนะคะ พลังงานจะตั้งฉาก กับ อนุภาคค่ะ ก็จบแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะกับ การแบ่ง เรื่องต่อมานะคะคือองค์ประกอบของคลื่น คลื่นก็มีอัตราเร็ว สูตรของอัตราเร็วก็มีว่า v เท่ากับ s ส่วน t ส่วน t ค่ะ ผิดขอโทษ s ส่วน t ก็จะขยายสูตรต่อใหม่นะคะว่า v คืออัตราเร็วของเรา v จะเท่ากับอัตราเร็ว เรามาดูความหมายมันก่อนนะคะ อัตราเร็ว f เท่ากับระยะทาง t คือเวลา สำหรับอันต่อมา ที่จะจากเวลาก็คือ แลมดานะคะ ตอนนี้ค่ะเขาเรียกว่าแลมดา คือระยะทางที่คลื่นเดินทางในหนึ่งหน่วยเวลาค่ะ ต่อจากแลมดาก็คือคาบนะคะ คาบคือ ระยะเวลาที่ คลื่นเดินทาง ครบหนึ่งรอบค่ะ F คือความถี่ นะคะ เรื่องที่เราจะควรรู้ไว้ แล้วก็มาต่อกันนะคะ อนุภาคของเรา อัตราเร็วของคลื่น สูตรก็จะมีต่อไปว่า แลมดาส่วน t มันจะเป็นคลื่นที่ แปลกันออกมา คลื่นส่วนคาบก็จะเท่ากับ F แลมดาในการหาอัตราเร็ว นี่คือสูตรทั้งหมดที่เราจะใช้หาอัตราเร็วได้นะคะ ต่อมาก็คืออนุภาคค่ะ อนุภาค มีสูตรเหมือนกันก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t แล้วก็ f lambda ความถี่คูณด้วย ระยะเวลาที่คลื่น เดินทางได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ต่อมาก็คือ คลื่นก็คือ การหา ก็สูตรเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ v เท่ากับ s ส่วน t เหมือนกัน การหา ความความถี่ของคลื่น แสงค่ะ แสง จะเดินทางผ่านตัวกลาง ที่เป็นแก๊สได้ดีกว่า ของเหลวและของแข็งค่ะ ในขณะที่ แสงนะคะ ในขณะที่เสียงจะเดินทางผ่านของแข็ง ได้ดีกว่าของเหลวและก็แก๊สค่ะ สำหรับ เสียงจะเดินทางผ่านอุณหภูมิ ได้ อัตราเร็วของเสียงจะแปรผันตามอุณหภูมินะคะ คลื่นน้ำจะแปรผันตามความลึกนะคะ อัตราเร็วจะแปรผันตามความลึก สมบัติ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือสมบัติของคลื่น สมบัติข้อที่หนึ่งก็คือสะท้อนได้โดยใช้ตัวกลางเดิม ตัวกลางเดิมค่ะ อย่างที่สองก็คือหักเห เปลี่ยนตัวกลางนะคะ สาม สามนะคะ สมบัติของคลื่นก็คือเลี้ยวเบน คืออ้อมสิ่งกีดขวางได้ อย่างที่บอกว่าเลี้ยวนะคะ อ้อมสิ่งกีดขวางค่ะ สิ่งกีดขวาง อย่างที่สี่อย่างสุดท้ายคือการแทรกสอด คือการซ้อนทับกันของคลื่น การซ้อนทับกันของคลื่นนะคะ ซ้อนทับกันของของคลื่นค่ะ ของคลื่นมาเขียนตรงนี้นะคะ มันเขียนไม่ได้เพราะถ่ายคนเดียว สมบัติของคลื่นนะคะ อย่างแรกก็เลยทบทวนนะคะ หนึ่งคือสะท้อนได้ใช้ตัวกลางเดิม สองหักเหเปลี่ยนตัวกลาง สามเหลวเบน อ้อมสิ่งกีดขวาง สี่ซอดแสกซ้อนทับกันของคลื่น การซ้อนทับกันของคลื่นนะคะ ลายมือไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ ก็จบเรื่องของคลื่นแต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และก็เราจะนำเสนอต่อไปเป็นตัวอย่างมาดูตัวอย่างนำมาดูตัวอย่างข้อสอบเรื่องคลื่นกันนะคะ ข้อสอบโอเน็ตค่ะ คลื่นใดต่อไปนี้เป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะ หนึ่ง คลื่นแสง สอง คลื่นเสียง สาม คลื่นผิวน้ำ ข้อใดคือคำตอบถูกต้องนะคะ เราจะมาพิจารณากัน คลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางก็คือคลื่นเสียงและคลื่นผิวน้ำนะคะ เพราะว่า คลื่นเสียงมันต้องมีตัวกลาง เสียง ต้องผ่านตัวกลางถึงจะได้ยินนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่บนอวกาศ มันจะไม่มีตัวกลางทำให้ เสียงเราไม่ สามารถได้ยินกันได้ คลื่น ผิวน้ำนะคะ มันก็ต้องมีตัวกลาง ในการเป็นคลื่นเป็นคลื่นเวฟมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องผ่านกันและกันมา ค่ะ จบไปแล้วอย่างมั่วๆสำหรับข้อหนึ่งรู้ไม่รู้ แต่เขาเฉลยมาข้อนี้ก็ต้องตอบข้อนี้ ข้อต่อไปข้อใดคือคลื่นตามยาว คลื่นตามยาวเป็นคลื่นที่มีตัวกลางที่สั่นในแนวเดียวกันกับคลื่นนะคะ แนวเดียวกันกับคลื่นก็คือขนานกันนะคะ ขนานกันคลื่นตามยาว คลื่นตามยาวนะคะ อย่างที่เราเคยพูดไว้ ไม่เชื่อย้อนวิดีโอไปดูได้ มาข้อต่อไปนะคะ เมื่อคลื่น เคลื่อนที่ เมื่อคลื่นเดินทางจากน้ำลึกสู่น้ำตื้นข้อใดถูกต้อง เราตอบข้อสองนะคะ คลื่นความยาว ในน้ำลึกมากกว่าน้ำตื้น นะคะ เราต้องตอบข้อนี้ เพราะเขาเฉลยมาข้อนี้ค่ะ อืมจุดๆๆข้อต่อมา เมื่อคลื่น เคลื่อนจากตัวกลางที่หนึ่งไปยังตัวกลางที่สองโดยอัตราเร็วของคลื่นลดลง ถามว่า สำหรับคลื่นในตัวกลางที่สอง ข้อใดถูกต้อง เขาบอกว่า ความยาวคลื่นลดลง อัตราเร็วไงคะ อืม V แปรผัน F แลมดาอัตราเร็ว ของคลื่น ความยาวคลื่น นะคะ ก็คือระยะทางนั่นเอง แลมดาของเราจะลดลงค่ะ มาข้อมาข้อนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ข้อใด เรียงลำดับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากความยาวน้อยไปความยาวมาก ข้อนี้เราตอบข้อหนึ่งนะคะ รังสี X อินฟราเรด แล้วก็ไมโครเวฟ เราสอนไปแล้วค่ะ ในเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า X ที่มันเป็นแกมมา X ยู วี อินฟราเรด แสงก่อน แล้วก็อินฟราเรด แล้วก็ไมโครเวฟ แล้วก็ วิทยุนะคะ การฝากสัญญาณเสียงในระบบคลื่น เอฟ เอ็ม นะคะ ข้อต่อมา การฝาก สัญญาณเสียงไปกับ คลื่นในระบบวิทยุ เอ เอ็ม คลื่น ที่ คลื่นวิทยุที่ได้จะมีลักษณะอย่างไรค่ะ คลื่นวิทยุที่ คลื่นเออตอบข้อหนึ่งนะคะ คลื่นวิทยุจะเปลี่ยนแปลงแอมพลิจูดตามแอมพลิจูดของเสียงนะคะ